ครับจากโจทย์กำหนดให้นะครับเขาบอกว่า วงกลมวงนี้นะครับ มันมีจุดศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่บนแกน x นะครับ จุดศูนย์กลางอยู่บนแกน x นะครับ แล้วก็ มีเส้นตรง x บวก y บวก5เท่ากับ0เนี่ยเป็นเส้นสัมผัสนะฮะก็คือว่ามันจะมีเส้นนี้เป็นเส้นสัมผัสนะครับ เส้นตรงเส้นนี้สัมผัสนะครับ จุดศูนย์กลางอยู่บนแกน x นะครับ แล้วก็ มีรัศมีเนี่ย ยาวรูท8หน่วยนะครับ วงกลมวงนี้ไม่ตัดแกน y นะครับ ก็เราจะวาดรูปได้ ประมาณแบบนี้นะครับ คือคำว่าจุดศูนย์กลางที่อยู่บนแกน x นั่นก็หมายความว่านะหมายความว่า จุดศูนย์กลางเนี้ยยังไงซะค่า y เป็น0แน่ๆนะครับ แต่ตรงตัว x เนี่ยเราไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ โอเคก็ภาพก็เป็นดังรูปนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราสังเกตว่าเส้นตรง x บวก y บวก5เท่ากับ0เนี่ยสัมผัส ที่วงกลมนะครับ แล้วเราลากเส้นรัศมีรูท8หน่วยเนี่ยนะครับ มันจะมีสูตรอยู่ก็คือว่าสูตรนี้เขาเรียกว่าสูตรระยะทางระหว่าง จุด นะฮะไปยังเส้นตรงนะฮะแต่ว่าต้องตั้งฉากนะ ก็คือสูตรระยะทางตรงเนี้ยที่ไปยังเส้นตรงเนี่ยนะครับ จะมีสูตรอยู่นะครับ มันอยู่ในเรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นะ ทีนี้สูตรเนี้ยก็คือ d เท่ากับนะครับ ax บวก by บวก c ไอ้ตรงเนี้ยก็คือสมการเส้นตรงที่มันวิ่งเข้าไปหานั่นแหละนะครับ แล้วก็ส่วนด้วย square root a กำลัง2บวก b กำลัง2นะครับ ส่วนไอ้ตรงเนี้ยก็คือจุดที่มันวิ่งไปก็ต้องเอาไปแทนค่าตรงนี้นะครับงั้นอย่างรูปเนี้ย เราจะใช้จุดที่เป็นตัวเชื่อมกับเส้นตรงนั้นน่ะที่ไปตั้งฉากก็คือจุดศูนย์กลางนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ดังนั้นข้อนี้ d ก็คือระยะทางนั้นก็คือรูท8นะครับ เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ ax a ก็คือ x ก็คือเว้นไว้ บวก y คือเว้นไว้ แล้วก็บวก c คือ5นะครับ a กับ b คือ1เราก็ไม่เขียนนะครับ แล้วก็จุดนั้นเนี่ยแล้วก็เอาค่า จุดศูนย์กลางไปแทนค่านะฮะก็คือระยะทางระหว่างจุดนั้นไปยังเส้นตรงก็คือ a กับ0เข้าไปแทนนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนด้วย root นะฮะ a กำลัง2กับ b กำลัง2คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กับ y นะฮะประมาณนี้นะครับ อ่ะมันก็เป็นสมการขึ้นมานะครับ ก็คือ root 8เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ a บวก5นะครับ แล้วก็ส่วนด้วย root 2นะครับ เราก็ต้องแก้สมการนะฮะย้าย root 2ขึ้นไปคูณก็จะเป็น root 8คูณ root 2นะครับ root a บวก5นะฮะซึ่งมันได้ root 16เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a บวก5นั่นเองนะครับ ก็เราจะแก้ได้แล้วนะครับ ก็ถอดรากมาเป็น 4 เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ a บวก5นะครับ แก้สมการค่าสมบูรณ์ก็ต้อง 2 กรณีคือ a บวก5เท่ากับ 4 แล้วก็ a บวก5นั้น เท่ากับลบ4นะครับ เราย้ายข้างไป a คือลบ1นะครับ อันนี้ เป็นลบ4กับลบ5เจอลบ4ก็เป็น a ก็คือลบ9นะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ค่า a ที่ได้เนี่ยมันมี 2 ค่าก็คือ -1นะครับกับ -9นะครับทีนี้ก็ต้องดูโจทย์ว่าโจทย์มีเงื่อนไขอะไรอีกไหมนะครับ เขาบอกว่า ข้อใดคือจุดศูนย์กลางของวงกลมวงกลมไม่ตัดแกน y นะครับงั้นเนี่ยข้อนี้ a เนี่ย ก็ จะเป็น มี2กรณีคือ -1กับ0นะครับ -1กับ0แล้วก็-9กับ0นะครับก็ขึ้นอยู่กับโจทย์ที่ให้มานะครับก็มีประมาณนี้